ฮัลโหลทุกคน สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาทำ vlog เล็กๆ น้อยๆนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของพี่เตยนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำแหละ เพราะว่าแบบ เออ ก็ให้เป็นแบบว่าโฟกัสที่นางอะไรเงี้ย แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแหละไหนๆก็แต่งหน้าแต่งตัวกันจัดเต็มแล้วนะคะ วันนี้ธีมของเราเนี่ยเป็นธีมแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ Y2K ที่แบบว่าย้อนไปในยุคแบบ 90 อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็ใส่แค่เฉพาะแบบเสื้อผ้าที่มีอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบว่า <laughs> ต้องแบบโอ้โห อะไรขนาดนั้นเนาะ เดี๋ยวไงเนี่ยเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าวันเกิดพี่เตยปีนี้เนี่ยเราจัดอะไรให้นางนะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรหรอกคงแบบไปกินข้าวกันแบบปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคน คือเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ ไหน birthday girl
Birthday Girl ก็คือ แต่งเต็มสุด
เอาของฉัน
อืม
Happy birthday ค่ะแม่
อย่างจ้ะ โอ้ย
ขอให้สวยๆปังๆ เศรษฐินีดูไบหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ อุ้ยน้ำน้ำตบเห็ด
ของดีนะจ๊ะ
ของดีจ้า love อ่ะวาดดาวก่อน
ว่าตรงกลางหน้าผากสิ
Outfit วันนี้
อีเหี้ย
Outfit today
โอ้ยเกี่ยวปาก
โหสี
อุ้ย
อุ้ยอ๋อมันเป็นสแตมป์เหรอ
สดใสมากเลย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอยากได้มาก
กระแดะ
อะไรสแตมป์อะ
ไปทำตาเขียวก่อน
ขอถ่ายตัวเองมั่ง ผมคือแบบกระซึกกระซึกไม่ไหวแล้ว
อ้าวเหรออ๋อไม่รู้อ่ะปกติฉันใช้อะไร
ระหว่างรอทุกคนค่ะตำส้มอุ๊ย
เกลียดมากรองเท้ารำคาญอีดอก
ตำส้มตำก่อน ทำไมอ่ะรองเท้าสวย
หวานอย่างนี้เหรอมันจะโปเยโป
สวยจะตาย นี่รองเท้าสวยจะตาย เกลียดทำไมอ่ะ
อ่ะอ่ะมาเดี๋ยวกูสั่งก่อนเพราะไม่งั้นจะไม่ได้สั่งสักที Happy birthday
อ้าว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 เอ้ยชาคุณอ้าว Happy birthday เพลงมันไม่แดงเลยอ่ะ ขอว่ามงอ่ะ แม่มาตรงไหนค่ะอ้าวอีนี่ ขอให้มันเขาตก เย้
เย้ ก็
ยังไง
อุ๊ย
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่เป็นไร ก็ปีนี้ไม่ขออะไรมาก ขอให้
ทุกอย่าง
ไม่ขอให้มีความสุข ขอให้ตัวเองไม่เป็นความสุขของใครก็พอ
โอ้ย แต่เป็นความทุกข์ของเพื่อนแล้วหนึ่งนะ
Happy birthday
Translate in English.
ตากล้องทั้งหลาย
I have no idea what happened.
I don't uh, I don't want to be happy. Uh, uh, she's making a she made a wish.
Yeah.
Like I don't want to be happy this year, but I hope.
I'm not a trouble to anybody
I'm not some I'm not a trouble to anyone
Oh, good enough.
ขอบคุณนะ
อุ้ยเหมือนเค้กสวนเส้นเลยอ่ะ
เนี่ย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
ร้องไห้จริงร้องไห้จริงร้องไห้จริง
อ๋อ
ไม่ต้องร้อง นี่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปเค้กเค้กไม่ใช่ของมึง
แหมร้องเพลงอวยพรวันเกิดแล้วคืออยาก
อ่ะเทียนเก็บไว้ใช้ต่อ
งวดหน้าง วดหน้าวันเกิดใครก่อน
ใคร
ขอบคุณทุกคนนะ
อีฝนไงต้นปี
ไม่เอา
คนแรก
เอากินกินกินไหนแตงโมอ่ะแตงโมอ่ะ
กินเค้กกินเค้กเร็วกินเค้ก
เดี๋ยวจะร้องยิ่งกว่านี้ถ้ามันไม่อร่อย
แตงโม แตงโมลูกโตๆใหญ่
อย่าร้อง
ไม่เดี๋ยวเตยร้องบอกว่าเตยเตยร้องบอก
ชอบเค้กเลยอย่างเงี้ยกินไม่ได้เทรนเนอร์ไม่กิน
เอามาทุกคน สุขสันต์วันเกิดพี่เตยนะคะ
ช้อนนี่ใครไม่ใช่
สวยๆรวยๆปังๆเศรษฐินีดูไบหนึ่งโอ๊ยไม่เห็น
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ฝนคือเต็ม
อะไร
ตลอดเวยอะ ขอทิชชู่หน่อย
ไปกินเค้กกันต่อ ไม่ได้ถ่ายเลยวันนี้คือแบบไม่ได้ถ่ายอะไรเลย
ปลายฟ้าเปียก
เอาหมูกลับมาไหม
ตาฟังมันต้องภูมิอยู่
เอาหมูกลับมา ชื่อชื่อชื่อ
ง่ายเค้กอันนี้ซื้อจากร้านไหนคะแม่
ไม่ถ่ายแล้วรอยายแอนแท็กมา
เออไม่รู้อ่ะ
ไม่ถ่ายเลยอ่ะ จริง
เมื่อกี้ตอนเป่าเค้กถ่ายไว้ใช่ปะตอนที่ make a wish อะ
อืม
ๆ เออ ถ่ายอยู่
อยากเอาไปลง
ตอนแรกตอนจะลง
เธอทุกคน
ขอกินแตงโมก่อน
เอาจริงๆเอาช้อนอะตักได้เลย
เอาเอาเอาช้อนตักเลยนะ
ได้เลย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 
ตักกินเลยนะ ของฉันต้องสีชมพูเท่านั้น มึงอ่ะ มึงอ่ะบอกแล้วใช้อันนี้
เอาอันใหม่
โอ้ย
แต่เมื่อเมื่อกี้ไอ้ตอนตอนที่เป่าเค้กก็มีคุย
ไม่ มันไม่เหมือนกันสักอันเลยนะ ไม่อยากลองเหรอ
อันนี้อะไรนะ
เอาเรียกว่าครีมชีส
ให้สั่งอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายเค้กชัวร์ไม่เป็นไร
อ้าว อ่ะเอาใครบอกสีชมพูไง
ตักแล้ว
เอาแล้วเนี่ย
มึงตัดอันนี้ให้เอาอัน
ฉันกินอันไหนก็ได้อะ
อันนี้ทำบายหนุ่งหนิง
ใบหนูหนูอันนี้จากไหนอ่ะ
แพ้ไปเลยเลยเลยเยี่ยมมากพวกมึงอ่ะ
มันร้องยังไงนะ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้ก็คือทุกคนคือจอด จอดแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไม่จอดใจหญิงเอาอะไรมาจอด
ใส่น้ำมะนาวให้ฉันหรือเปล่า
ใส่
เดินมาแล้วก็ต้องจอด
มะนาวโซดา จิน ใส่อะไรอีกอะหมดแล้วแหละ แม่แม่ดื่มอะไร
จินโทนิกจ้ะ
British
Nothing beat gin and tonic
เออ อันนี้เราดื่มอะไร
อย่ามาตุยได้ปะ
บีทาเก้น
บีทาเก้นหนึ่ง
ไม่เข้าพวก
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมคุณคุณเชียร์ลีดเดอร์เปลี่ยนเสื้อหรอ
เสื้อแตก เอออ่ะเสื้อแตกอะ
คุณเชียร์ลีดเดอร์บอกเสื้อบะไหวแล้ว
ส้มตำอีกหนึ่งรอบ กินข้าวสองรอบแล้วเนี่ย ไม่ไหวละ จุก วันนี้จบคลิปแค่นี้นะคะทุกคนไปแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวเพลงเลย
จบแล้วเหรอ
จะทำอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย มันไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้ว มันแบบว่าไม่ได้ถ่ายอะไรเลย เพราะว่ากิน
กิน
ปาร์ตี้นิดนึงเป่าเค้กเออ
ก็คือกินแล้วเดี๋ยวก็กินอีกรอบ
แล้วก็ตำส้มตำอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือตุยแล้ว เพราะว่า เออ นั่นแหละ <laughs> เราไม่ได้ฐานที่เข้าใจ คลิปนี้ไม่น่าถึงสิบนาที แล้วทุกคนขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ไม่มีสาระเลย
ป๊อปปี้
ธีมนี้ธีมตาฟ้า เพราะทุกคนคือตาฟ้าหมดเลย ไปแล้วค่ะ
เป็นนี่.